ครูคะขออนุญาตค่ะ
สวัสดีครับ
คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ได้มีนักท่องเที่ยวติดต่อให้ทางเราไปนำเที่ยวที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลค่ะ
จากที่ไหน ทราบจำนวนนักท่องเที่ยวไหม มีเท่าไหร่
มีประมาณ3คนค่ะ พวกเราได้วางแผนเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้กันแล้วค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวครูดำเนินการเรื่องรถรับส่งนะครับ แล้วก็ใบอนุญาตผู้ปกครองให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ งั้นพวกเรามาเตรียมเช็คอุปกรณ์กันค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญครับเชิญครับ มีอะไรกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ ทาง นักท่องเที่ยวนะคะ มีความสนใจจะมาเที่ยวเนินมะปรางเราค่ะ จะผ่านทางท่องเที่ยวในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลเนี่ยค่ะ ก็มีหนังสือติดต่อไม่ว่ายังไงลูก
ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ได้มีนักท่องเที่ยวติดต่อทางเรามา ให้ทางเรานั้นไปนำเที่ยวในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลค่ะ
วันเวลาไหนครับ
ตอนเช้าวันเสาร์ค่ะผอ.
แล้วดำเนินการถึงไหนแล้ว
ครูเราติดต่อนะคะ ให้ทำหนังสือขออนุญาตผู้ปกครองค่ะ แล้วก็ทำหนังสือขออนุญาตใช้พื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลด้วยค่ะ
และดิฉันได้ประสานกับคนขับรถโรงเรียนให้ขับรถไปส่งนักเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านและก็ ลูกๆทั้งสองคนด้วยนะครับถ้าติดขัดอะไรก็แจ้งมาให้ทราบจะได้ช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ เราจากชมรมมัคคุเทศก์น้อยรักเนินมะปรางนะครับ นำนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งได้รับการประสานเข้ามาเยี่ยมชม เขตถ้ำล่าสัตว์ป่าถ้ำผาตาพลครับผม ครับแล้วก็นำนักเรียน นะครับ ที่จะเป็นมัคคุเทศก์น้อยของที่นี่ครับ มาเยี่ยมชมที่นี่ครับผม
นี่นะคะคือแผนผังที่เราจะไปเที่ยวชมกันในจุดต่างๆกันนะคะ
ค่ะ ทางที่เราจะไปนะคะ เป็นการวนซ้ายค่ะ โดยที่ที่แรกที่เราจะไปเจอก็คือถ้ำเรือค่ะ และเมื่อไปถ้ำเรือแล้วเราก็จะไปที่ซากดึกดำบรรพ์และเมื่อไปซากดึกดำบรรพ์แล้วเราก็จะไปที่อักษรญี่ปุ่นค่ะ และเมื่อไปอักษรญี่ปุ่นแล้วเราก็จะไปที่ถ้ำเต่าและต่อด้วยถ้ำลอดค่ะ
นักท่องเที่ยวเดินตามมาทางนี้ได้เลยนะคะ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมด 9 สถานที่ โดยแบ่งเป็นถ้ำทั้งหมด 6 ถ้ำ ได้แก่ ถ้ำเรือ ถ้ำเต่า ถ้ำลอด ถ้ำผาแดง ถ้ำค้างคาว และถ้ำนเรศวรค่ะ และแบ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก 3 จุด ได้แก่ ซากดึกดำบรรพ์ อักษรญี่ปุ่น และเพิงผาฝ่ามือแดงค่ะ ซากฟอสซิลที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่ภายในบริเวณนี้ก็คือซากฟอสซิลของหนอนทะเลและปะการังค่ะ หากนักท่องเที่ยวอยากเห็นซากฟอสซิลของหนอนทะเลและปะการังที่ชัดกว่านี้เชิญทางด้านนู้นได้เลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Fossil Point is where 360 million years ago, a sea was covering this area with many living organisms.
ค่ะซากดึกดำบรรพ์นะคะ ที่เรียกที่นี่ว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ เพราะว่ามีซากฟอสซิลของสัตว์ทะเลในสมัยก่อนเป็นจำนวนมากค่ะ เลยเรียกที่นี่ว่าซากดึกดำบรรพ์นะคะ โดยที่นี่นะคะมีซากฟอสซิลของสัตว์ในสมัยก่อนนะคะ คือหอยสองฝาไม่เท่าพะพึงทะเลและปะการังค่ะ
ในอำเภอเนินมะปรางของเราจะมีด้วยกันอยู่ 3 ภาษานะคะส่วนทางนี้ค่ะ ภาษาแรกของเราจะเป็นภาษาลาวกลุ่มหลวงพระบางนะคะ ภาษาที่ 2 จะเป็นลาวเวียงจันทน์และสุดท้ายนะคะ จะเป็นไทยอีสานค่ะ ดิฉันจึงขอนำเสนอเป็นภาษาท้องถิ่นเพื่อเป็นที่ประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ ที่เอิญหมองนี่ว่าซากดึกดำบรรพ์เพราะว่าเฮาได้พบซากฟอสซิลบ่งบอกได้ว่าในอำเภอเนินมะปรางเคยเป็นทะเลมาก่อนซากฟอสซิลที่เฮาพบเห็นนะคะก็จะมีพะพึงทะเล หอยสองฝาบ่ซ้ำกันแล้วก็ปะการังค่ะ ส่วนหอยสองฝาบ่ซ้ำกันเฮาสิพบได้หมองพุ่นนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่นะคะ จะเป็นหอยสองฝาไม่เท่ากันค่ะ นี่ค่ะตรงนี้
ค่ะสำหรับเหตุการณ์ข้างต้นนะคะที่เราได้จำลองนะคะ เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องความรู้และมีภูมิคุ้มกันและมีทักษะในชีวิตค่ะ ซึ่งความรู้นะคะก็คือเราได้อธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ต่อมานะคะก็คือมีเหตุผลนะคะก็คือเราได้มีการใช้ทักษะในด้านภาษาอังกฤษ ภาษาท้องถิ่นและภาษาไทยค่ะ
11 โมงเพิ่งได้ไปที่เดียว
เพิ่งที่เดียวค่ะ อีกสองที่
ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้าถ้ำนะคะนักท่องเที่ยวต้องมีไฟฉายค่ะ เพราะว่าภายในถ้ำนั้นค่อนข้างมืดค่ะ ค่ะที่นักท่องเที่ยวเห็นอยู่ทางนี้นะคะก็คือถ้ำลอดค่ะประวัติของถ้ำลอดก็คือเชื่อว่า ก็คือได้มีนายพรานได้ไปล่าเลียงผาเลียงผาได้บาดเจ็บ จึงได้เข้าไปหลบหนีภายในถ้ำและเมื่อนายพรานตามเลียงผาเข้าไปภายในถ้ำกลับไม่พบเลียงผา แต่กลับพบโลงศพ จึงได้เอาไปบอกแก่ชาวบ้าน ชาวบ้านจึงตั้งชื่อถ้ำนี้ว่าถ้ำลอดค่ะ และเมื่อฤดูแล้งชาวบ้านได้เข้ามาภายในถ้ำกลับไม่พบโลงศพ แต่กลับพบทางลอดไปอีกฝั่งของภูเขา จึงเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำลอดค่ะ ปัจจุบันทางเข้าอีกฝั่งของถ้ำนั้นเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ถ้ำทองเจริญธรรมค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดำเนินงานนะคะ การเป็นมัคคุเทศก์น้อยรักเนินมะปรางนะคะ พวกเราก็ได้ผลสรุปว่าหนึ่งนะคะ เรื่องความพอประมาณ พวกเราได้จัดสรรเวลาโดยที่ไม่เบียดเบียนเวลาเรียนนะคะ และนอกจากนี้เราได้จัดสรรเวลาที่จะพานักท่องเที่ยว ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ โดยที่ เราใช้เวลาที่กระชับรวดเร็วค่ะ ค่ะและด้านต่อมานะคะก็คือการมีเหตุผลนะคะ คือพวกเรานะคะสามารถมีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ พวกเรามีทักษะในด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาท้องถิ่นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะคือมีทักษะในการเป็นมัคคุเทศก์น้อยถ่ายทอดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ และด้านต่อมานะคะ ด้านภูมิคุ้มกันนะคะ พวกเราได้มีการวางแผนต่างๆ เมื่อนักท่องเที่ยวมาติดต่อเรานะคะ เราก็ได้จัดหาอุปกรณ์นะคะ ในการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นปลอดภัยเมื่อเข้าเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆค่ะ และพวกเรานะคะก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ค่ะ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีเรื่องคุณธรรม ซึ่งคุณธรรมที่สำคัญที่สุดของการเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ และการซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ซึ่งเมื่อเราทำงานนะคะใน กลุ่มการเรียนรู้มัคคุเทศก์น้อยนะคะ เราก็ได้ผลมา4ด้าน ด้านแรกนะคะก็คือด้านวัตถุทำให้พวกเรานะคะได้มีรายได้ระหว่างการเรียนนะคะ และอย่างที่สองนะคะก็คือเราได้มีสถานที่ท่องเที่ยวไว้นำเสนอค่ะ ส่วนด้านต่อมานะคะคือด้านวัฒนธรรมนะคะ เราได้เผยแพร่ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ความรู้ต่างๆนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวและคนในชุมชนและรุ่นต่อๆไปค่ะ ส่วนด้านต่อมานะคะ คือด้านสิ่งแวดล้อม พวกเราได้นำเสนอโดยที่ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวค่ะ ค่ะก็ดิฉันและคณะมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากทุกๆท่าน อยากที่จะมาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอเนินมะปราง พวกเรายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งขอบคุณค่ะ ทำรอด
ใช่ถ้ำลอดก็คือถ้าไปตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับถ้ำเต่าก่อนแล้วพอถ้ำเต่าเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นถ้ำลอด
อ้าวเหรอถ้ำเต่าก่อน